สวัสดีครับ อิทธิพรมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะครับ ก็จะนำวัตถุมงคลหลวงพ่อเดิมมาให้ชมนะครับ เป็น วัตถุมงคลประเภทงาทั้งสิ้นเลยครับ งาแกะเป็นรูปต่างๆนะครับ แล้วก็ มีเป็นตะกรุดงาด้วย เดี๋ยวให้ชมทีละชิ้นนะครับ อาจจะไปแบบเร็วนิดนึงนะครับทำเวลาให้กระชับจะได้ไม่เบื่อกัน อันนี้ก็เป็นตะกรุดงาหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับ ขนาดเทียบกับเหรียญบาทก็จะประมาณนี้ครับ สูงกว่าเหรียญบาทนิดนึง มีรอยจานด้วยนะครับตรงนี้ ตรงตะกรุดตรงหัวตะกรุดเขาก็ทำจากเงินนะครับ มีเจาะรูไว้ให้แล้วด้วย ก็ใส่เชือกนะครับคล้องคอได้เลย หรือสมัยนี้เขาก็จะ น่าจะนิยมเป็นแบบว่าเลี่ยมกรอบกันน้ำแล้วนะครับ ก็ ยังไงก็สวยอะครับ เพราะว่าสภาพเขาดี เก่ามาก อันนี้นะครับ เป็นพระงาแกะครับ เลี่ยมนาคไว้ องค์นี้ก็ เล็กๆนะครับ ตัวพระข้างในที่ว่าเป็นพระงาแกะเนี่ยเล็กกว่าเหรียญบาทอีกนะครับ เขาเลี่ยมไว้2ชั้นเลย โดยทีแรกนะครับ เลี่ยมเป็นกรอบเงินไว้ทุกคนจะเห็นห่วง ที่เป็นเงินนะครับ แล้วก็กรอบข้างในนี้อยู่ แล้วก็มีการเลี่ยมกรอบนาคเนี่ยทับไว้อีกชั้นหนึ่งนะครับ เป็นซ้อนๆกัน ก็ไม่เข้าใจเจตนาของเจ้าของเก่าเหมือนกันนะครับ แต่ว่าพอเรามาดูอย่างนี้แล้วเนี่ยต้องบอกเลยว่าสวยงามมากๆ เหมือนเป็นการเพิ่มคุณค่าให้กับวัตถุมงคลเข้าไปอีกนะครับ พระงาแกะเป็นรูปสามเหลี่ยม เหลี่ยมกรอบเงินข้างในแล้วก็ปิดทับด้วยกรอบนาคข้างนอกนะครับ ห่วงเขาก็เป็นนาคเหมือนกัน เก่าสวยมากเลยครับ เล่นลวดลายงดงาม ใครชื่นชอบนะครับ ติดต่อสอบถามมาได้เลยครับ ประมาณนี้ เล็กกระทัดรัด ต่อมานะครับก็จะเป็นวัตถุมงคลประเภทงาแกะนะครับ นี่ก็เลี่ยมเงินไว้เหมือนกันกับอีกอันนึงเป็นพระปิดตา อันนี้ไม่ได้เลี่ยมนะครับ แต่ว่าอันนี้จะมีรอยจานข้างหลังเขาจะมีรอยจาน อันนี้เป็น ของปีเถาะนะครับ นางกวัก แกะ แล้วก็ข้างหลังเป็นกระต่ายก็เป็นของปีเถาะ จริงๆนี่มีทุกปีนะครับแต่ว่าที่หามาได้ตอนนี้ก็จะมีพวก ปีเถาะเนี่ยแหละครับ เก่าสวยมากเป็นทรงสามเหลี่ยม เลี่ยมกรอบเงินแบบโบราณไว้นะครับ ส่วนอันนี้ไม่ได้เลี่ยม แต่ว่าก็สวยเหมือนกันแล้วก็หายากด้วยเป็น พระปิดตา มหาลาภนะครับ ใครชื่นชอบสนใจก็ติดต่อสอบถามมาพูดคุยกันได้ เทียบขนาดให้กับเหรียญบาทนะครับก็จะประมาณนี้ ขนาดเล็กกระทัดรัด เหมาะสำหรับคนที่ อยากได้วัตถุมงคลหลวงพ่อเดิมแต่ว่าไม่อยากได้มีดไม่อยากพกมีดนะครับก็ แนะนำพวกนี้ได้เลยครับ ใช้แทนกันได้หมด ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวถ้ามีเวลาจะทำคลิปแยกของแต่ละชิ้นออกมาให้อีกนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบพระคุณมากครับ